ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆที่เตรียมสอบท้องถิ่นทุกๆท่านนะครับผมตอนนี้นะครับมติกกลางนะครับก็ รู้แล้วนะครับว่าในสอบรอบต่อไปเนี่ย จะใช้เกณฑ์เก่าอยู่นะครับเกณฑ์เก่าในที่นี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าภาคก ความรู้ความสามารถทั่วไปกฎหมายแล้วก็อังกฤษเนี่ยจะนับรวมให้ผ่าน60นะครับส่วน ในมติกกลางเหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่า จะให้มีการยื่นนะครับจะให้มีการยื่นคนที่สอบภาคกกพ เข้าสอบในรอบนี้หรือเปล่านะครับแต่ แนวโน้มนะครับในรอบหน้าเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับอาจจะใช้เกณฑ์ของกพเกณฑ์ของกพในที่นี้ก็หมายความว่า อาจจะมีการปรับให้ นับเฉพาะ ส่วนวิชาครับเหมือนของกพเลยนะครับก็คือนับ กฎหมายแยกนับความรู้ความสามารถทั่วไปแยกแล้วก็นับอังกฤษแยกนะครับดังนั้นมันจะ มีมาตรฐานมากขึ้นแล้วก็ยากมากขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าใครไม่ถนัดวิชาอะไรเนี่ย ในรอบนี้นะครับในเกณฑ์เก่าเนี่ยมันก็ยังสามารถดึงกันได้อยู่นะครับถ้าเราทำความรู้ความสามารถทั่วไปได้เยอะทำกฎหมายได้เยอะแต่อังกฤษเราได้น้อยเนี่ยแต่ขอแค่คะแนนรวมกันครับคะแนนรวมกันแล้วให้ผ่าน60เนี่ยคุณก็ผ่านภาคกแล้วนะครับดังนั้นนะครับหากใครสนใจที่จะสอบท้องถิ่นนะครับในรอบนี้นะครับก็ต้อง พยายามมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าจะเป็น อันนี้ต้องใช้คำว่าน่าจะนะครับน่าจะเป็นปีสุดท้ายนะครับที่จะใช้เกณฑ์เดิมนะครับรอบหน้าก็อาจจะเป็นเกณฑ์ใหม่เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า คนที่มีวุฒิปริญญาตรีอยู่แล้วเนี่ย สามารถจะสอบตำแหน่งอะไรได้บ้างนะครับก็เพื่อนๆหลายคนนะครับก็จะรู้แล้วครับว่าวุฒิตัวเองนี่สอบตำแหน่งอะไรได้บ้างนะครับแต่ ปริญญาตรีเนี่ยมันสามารถเลือกสอบได้ครับ เลือกสอบได้ในที่นี้หมายความว่าสามารถเลือกสอบสายทั่วไปได้ครับ แล้วก็เลือกสอบสายวิชาการได้ครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะลองอ๋อแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย คิดว่าข้อสอบทั่วไปมันง่ายกว่าข้อสอบสายวิชาการนะครับจริงๆถามว่าความยากง่ายเนี่ยมันอยู่ที่ว่า เราอ่านไปเนี่ยเราอ่านมากแค่ไหนเรารู้เยอะแค่ไหนนะครับมันไม่จำเป็นว่าเราจะไปสอบสาย ทั่วไปแล้วมันจะง่ายกว่าสายวิชาการนะครับถ้าเราไปสอบสายทั่วไปแต่เราไม่ได้อ่านไปเลยเนี่ยมันก็ยากสำหรับเรานะครับ บางคนเนี่ยอาจจะแบบว่า มีเพื่อนๆเล่าให้ฟังว่าสอบสายทั่วไปดีกว่าโอกาสที่จะนะครับโอกาสที่จะได้บรรจุเนี่ยมันง่ายกว่ามันจริงเหรอครับ เดี๋ยวเรามา วิเคราะห์ตรงนี้กันนะครับว่าคนที่มีวุฒิปริญญาตรีเนี่ย จะสอบสายทั่วไปหรือสอบสายวิชาการดีนะครับผม อันนี้นะครับผมก็ยกตัวอย่างเอาไว้นะครับว่า ถ้า เพื่อนๆสอบสายทั่วไปนะครับ เพื่อนๆสอบสายทั่วไปเนี่ยเริ่มจากปฏิบัติงานนะครับเริ่มจากปฏิบัติงาน เพื่อนๆเนี่ยจะเสียเปรียบสายวิชาการเป็นอย่างมากครับเพราะว่าอะไรนะฮะ อันดับแรกเลยครับคือเงินเดือนครับ เงินเดือนเนี่ยจะได้น้อยกว่าสายวิชาการแน่ๆอยู่แล้วแม้วุฒิคุณจะจบปริญญาตรีเหมือนกันนะครับ สายทั่วไปเนี่ยจะเริ่มจากปฏิบัติงานนะครับแล้วก็เลื่อนไปเป็นชำนาญงานแล้วก็เลื่อนไปเป็นอาวุโสนะครับผมปฏิบัติงานเนี่ยมันก็จะมีวุฒิปวช ปวท แล้วก็ปวสนะครับ ถ้าเราสอบเข้าไปแล้วผมยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเราสอบเข้าไปเป็นเจ้าพนักงานธุรการนะครับมันก็จะเริ่มจากเจ้าพนักงานธุรการ ปฏิบัติงานนะครับถ้าเรามีวุฒิป.ตรีอยู่นะครับผมเราก็จะใช้ระยะเวลา4ปีในการเลื่อนไปเป็นชำนาญงาน นะครับเพราะว่าวุฒิปริญญาตรีเนี่ยมัน สูงกว่าวุฒิปวสนะครับผมเขาก็จะตีไปเป็นวุฒิปวสเลยนะครับปวสจะใช้เวลา4ปีนะครับในการเลื่อนเป็นชำนาญงานปวทจะใช้เวลา5ปีปวชจะใช้เวลา6ปีนะครับ แล้วก็ครองชำนาญงานอีก6ปีนะครับถึงได้เลื่อนเป็นอาวุโสนะครับผม ตัวตำแหน่งอาวุโสเนี่ยผมยังจะไม่พูดถึงนะครับเพราะว่า หลายต่อหลายอบต.หรือว่าหลายต่อหลายท้องถิ่นนี่คือยังไม่มีนะครับผมจะมีแต่เฉพาะที่ที่เขา มีรายได้เยอะๆแล้วนะครับอย่างเช่นพวกเทศบาลนคร อบจ.หรือว่าเทศบาล เมืองนะครับผมตำบลก็มีบางแห่งนะครับอบต.ก็มีบางแห่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ครับว่า จะเสียเปรียบสายปฏิบัติการยังไงนะครับ ถ้าเราบรรจุเริ่มแรกเลยนะครับเรามีวุฒิป.ตรี เหมือนกันนะครับนายกมีวุฒิป.ตรีนายขก็มีวุฒิป.ตรีเหมือนกันแต่นายกนี่เลือกสอบเจ้าพนักงานธุรการ แล้วนายขนี่เลือกสอบ นักทรัพยากรบุคคลนะครับซึ่งวุฒิตัวเนี้ยเหมือนกันนะครับผม นายกนี่สามารถสอบธุรการได้เนื่องจากมี หน่วยกิตคอมถึงประมาณนี้นะครับผมหน่วยส่วนในรายละเอียดเรื่องวุฒิการสอบเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูประกาศกันอีกทีนึงนะครับผมอันดับแรกเลยครับคือเงินเดือนครับเงินเดือนไม่เท่ากันแน่นอนครับเงินเดือนสายวิชาการจะมากกว่าสายปฏิบัติงานอาจจะมากกว่าสายทั่วไปแน่นอนครับตรงนี้นะครับที่เสียเปรียบแล้วนะฮะแล้วการที่เราจะเลื่อนเป็นหัวหน้าฝ่ายครับ เนี่ยครับอนาคตเราใช่ไหมครับเราทำงานเราก็อยากก้าวหน้าใช่ไหมครับการเลื่อนเป็นหัวหน้าฝ่ายของสายทั่วไปเนี่ย จะลากเลือดมากครับ จะยากมากนะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาเนี่ยนานกว่าสายปฏิบัติการด้วยนะครับผม สาย ปฏิบัติการนะครับครอง ถ้าเริ่ม ถ้าเริ่มมีวุฒิป.ตรีนะครับใช้เวลา 6 ปีในการเป็นชำนาญการนะครับถ้ามีวุฒิป.โทใช้เวลา 4 ปีมีวุฒิป.เอกใช้เวลา 2 ปีในการเลื่อนเป็นชำนาญการนะครับแล้วครองชำนาญการ 4 ปีนะครับครองชำนาญการ 4 ปีสามารถสอบเป็นหัวหน้าฝ่ายได้ครับ ผมยกตัวอย่าง อาวุธปริญญาตรีแล้วกันนะครับวุฒิปริญญาตรีนี่ครอง 6 ปีเป็นชำนาญการครองชำนาญการอีก 4 ปีนะครับสอบหัวหน้าฝ่ายได้แสดงว่าสายปฏิบัติการเนี่ยหรือว่าสายวิชาการเนี่ย จะสามารถสอบหัวหน้าฝ่ายได้โดยใช้ระยะเวลา 10 ปีครับ เป็นอย่างมากนะฮะตรงนี้นะครับเพราะว่าใช้วุฒิป.ตรีนะครับถ้าเรามีวุฒิป.โทก็สามารถลดลงมาได้อีกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสายปฏิบัติงานกันครับก็คือสายทั่วไปนั่นเองนะครับ สายปฏิบัติงานถ้ามี วุฒิปริญญาตรีเหมือนกันใช่ไหมครับมีวุฒิปริญญาตรีเหมือนกัน 2 ปีครับคุณสามารถสอบเลื่อนสายไปเป็นสายปฏิบัติการได้หรือเรียกว่าข้ามสายได้แต่อันนั้นมันคือเหมือนเป็นนามธรรมมากกว่านะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเงื่อนไขมันยังมีอีกตัวหนึ่งครับว่า เงินเดือนคุณจะต้องแตะขั้นต่ำ ของสายปฏิบัติการครับ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีเงินเดือนแตะอยู่ที่ 15,060 บาทนะครับ ซึ่ง2 ปีเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยครับอย่างนั้นคุณต้องใช้ระยะเวลาถึง4 ปีนะครับถึงจะไปแตะได้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูสายปฏิบัติงานกันนะครับว่าเราจะสอบหัวหน้าฝ่ายเนี่ยใช้ระยะเวลากี่ปีนะครับ เริ่มจากป.ตรีเหมือนกันนะครับเมื่อกี้สายปฏิบัติการก็เริ่มจากป.ตรีแล้วนะครับสายปฏิบัติงานก็เริ่มจากป.ตรีเหมือนกันโดยเอาวุฒิปวสมาเทียบนะครับผมปวสนะครับใช้ระยะเวลา4 ปีในการเป็นชำนาญงานครับ แล้วต้องครองชำนาญงาน10 ปีนะครับ ครองชำนาญงาน10 ปีถึงจะไปสอบหัวหน้าฝ่ายได้ดังนั้นคุณจะต้องใช้ระยะเวลาทั้งหมด14 ปีครับคุณถึงจะสอบหัวหน้าฝ่ายได้เห็นไหมฮะ ในวุฒิเท่ากันเนี่ยเงินเดือนก็ได้น้อยกว่าแล้ว การเลื่อนระดับ เป็นหัวหน้าฝ่ายหรือว่าการไปสอบหัวหน้าฝ่ายเนี่ยก็ใช้ระยะเวลา มากกว่าด้วยครับ ปฏิบัติการป.ตรีสามารถสอบหัวหน้าฝ่ายได้ภายใน10 ปี ปฏิบัติงานป.ตรี สามารถสอบหัวหน้าฝ่ายได้ภายใน14 ปีเนี่ยฮะ ระยะเวลาเนี่ยมันใช้เยอะกว่านะครับแล้วในระหว่างทางนะครับอย่างเช่นคุณเป็น ชำนาญงานแล้วนะครับ คุณใช้ระยะเวลา4 ปีในการเลื่อนเป็นชำนาญงานนะครับแล้วคราวนี้น่ะ เงินเดือนมันน้อยพอเงินเดือนน้อยเสร็จปุ๊บคุณอยากจะสอบเป็นสาย ปฏิบัติการ มันจะได้เงินเดือนมากขึ้นกว่าหรือคุณอยากจะมีความก้าวหน้าโดยที่คุณอยากจะเป็นสายปฏิบัติการเพื่อเลื่อนเป็นชำนาญการ เพื่อเลื่อนเป็นชำนาญการพิเศษต่อไปอย่างนี้นะครับคุณจะต้องสอบ ข้ามสายครับ อย่างเช่นคุณเป็นเจ้าพนักงาน คุณมีวุฒิตรงกับ นักทรัพยากรบุคคลนะครับ ในที่นี้นะคุณจะต้องไปดูด้วยว่าตำแหน่งมันเกื้อกูลไหมถ้าเกื้อกูลก็นับระยะเวลาต่อได้ ระยะเวลาที่คุณครองสายทั่วไปเนี่ยก็จะถูกหาร2ด้วยตรงนี้ผมจะยังไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับผมก็อยากจะให้เห็นภาพรวมๆไว้ก่อนนะครับ คุณครองชำนาญงานมาแล้วเนี่ย แล้วคุณจะไปสอบข้ามสาย คุณจะไม่ได้ชำนาญการนะครับ คุณจะได้เป็นปฏิบัติการ แต่เงินเดือนก็ไม่ลด เงินเดือนไม่ลดครับ มันก็จะดีตรงนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าเงินเดือนก็ไม่ลด แต่คุณได้เป็นชำนาญงานแล้วเนี่ย เวลาคุณสอบข้ามสายเป็นนักทรัพย์เนี่ย คุณจะได้แค่ปฏิบัติการนะครับ แล้วเพื่อนที่สอบด้วยกันเนี่ย สายวิชาการเนี่ยมันจะโตเร็วกว่า มันจะโตเร็วกว่าครับ แต่ดั้งเดิมเลยนะครับ ถ้าเป็นระบบ C เนี่ย มันจะไม่มีอะไรมากมายครับ เพราะว่าเรานับ C กันไปเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเราไม่ได้ใช้ระบบ C แล้วก็คือจะไม่พูดระบบ C เยอะนะครับ เรามาเป็นระบบแท่งแล้วนะครับ ด้วยระบบแท่งเนี่ยมันจะผมต้องบอกตรงๆว่า มันก็จะมีความเหลื่อมล้ำกันในระหว่างแท่งอยู่นะครับ โดยปกติเนี่ย เจ้าพนักงานธุรการนะครับ C3 มันก็เท่ากับนักทรัพย์ C3 เพราะว่าเรานับ C กัน แต่พอมาสายทั่วไป สายวิชาการ สายอำนวยการ สายบริหารเนี่ยเราเข้าแท่งเนี่ย มันจะไม่ได้นับอย่างนั้นแล้วครับ คือการเติบโตเนี่ยมันจะเป็นคนละ step เลยนะครับผม ตรงนี้ผมก็อยากขอแนะนำว่าถ้า ใครมีวุฒิป.ตรีอยู่นะครับ ก็อยากจะให้สอบสายวิชาการไปเลยนะครับตำแหน่งที่ใช้วุฒิป.ตรีเลยนะครับผม แต่ถ้าใครไม่มีวุฒิป.ตรีมีวุฒิปวช ปวท หรือปวสเนี่ยก็ สอบในสายทั่วไปได้นะครับ แล้วเราค่อยไปเรียนต่อเอานะครับ ไปเรียนต่อป.ตรีเอาแล้วค่อย ไต่เต้าตาม step เอานะครับผมได้ป.ตรีแล้วมีวุฒิแล้วก็สอบ ข้ามสายไปสายวิชาการไปอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใครมีวุฒิป.ตรีเนี่ย ก็อยากจะให้ตัวเองนะมั่นใจไปเลยครับว่าตัวเองจะสอบสายวิชาการได้นะครับ ไม่ต้องไป ลงไปสอบสายทั่วไปนะครับผมเพราะว่าการเติบโตเนี่ยมันต่างกันนะครับผมก็อยากจะให้ มุ่งมั่นไปกับสายวิชาการไปเลยนะครับถ้าใครมีวุฒิป.ตรีอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าในอนาคตเนี่ยไม่แน่ถ้า การแข่งขันมันสูงขึ้นเนี่ย แล้วสายทั่วไปนี่มีการรับเยอะกว่าเนี่ยเขาก็จะมีการให้ ลดระดับมารับอยู่นะครับ ถ้าใครผ่านขึ้นบัญชีสายวิชาการเนี่ยก็อาจจะมีให้มาลดระดับเป็นสายทั่วไปก็ได้นะครับ ถ้าว่าสายทั่วไปมันขาดเยอะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะยอมรับ ลงมาเป็นสายทั่วไปไหม อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผม แต่ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ยังตัดสินใจอยู่ว่าข้อสอบมันยากมันง่ายกว่า ตรงนี้มันอยู่ที่ตัวเพื่อนๆแล้วครับ มันไม่มีข้อสอบไหนมันง่ายเกินไปหรือว่ายากเกินไปสำหรับตัวเรานะครับผม มีวุฒิอยู่แล้ว ก็สอบให้ตรงวุฒิไปเลยครับ เพราะว่าการ ที่เราทำงานเนี่ยเราก็อยากจะวางเติบโตข้างหน้าอยู่แล้วนะครับผม แล้วสายวิชาการเนี่ยมันโตเร็วกว่าสายทั่วไปนะครับผม ตรงนี้ก็ต้อง ให้ทุกๆท่านตัดสินใจนะครับ ว่าจะเอาอยัางไงนะครับผม